ไทยตอนบนรับมือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและหนาวเย็นลงกับมีลมแรง ภาคใต้รับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก เสี่ยงน้ำท่วม จากการอัปเดตล่าสุดวันนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรบริเวณประเทศไทยตอนบนต้องเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร โดยในวันนี้ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มส่งผลกระทบในช่วงเย็นของวันนี้ สิบหก พฤศจิกายน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกก่อน และกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณตอนกลางของภาครวมถึงภาคตะวันออกในช่วงดึกของวันนี้ จากนั้นบริเวณประเทศไทยตอนบนทุกภาคจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวโน้มการกระจายตัวของฝนจะค่อยๆลดลงอย่างเห็นได้ชัดในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ในขณะที่อุณหภูมิจะปรับขยับลดลงต่อเนื่อง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ได้สัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวในพื้นราบ ยอดดอยและยอดภูจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวถึงหนาวจัด ซึ่งคาดว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงชุดนี้จะแผ่ปกคลุมยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปลายเดือนเลยทีเดียว ให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ ระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงในช่วงดังกล่าวเอาไว้ด้วย ส่วนบริเวณภาคใต้ต้องรับมือกับฝนที่เพิ่มมากขึ้นและฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงจะพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ ซึ่งจะส่งผลทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงดังกล่าวเอาไว้ด้วย